เนี่ย วิวด้านหลังสุดยอด
ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอเค ดูทางซ้ายนะคะ โอ้โห นี่ว่าสวยนะเนี่ย สตาร์วิว นู่นเลยฮะ ติดน้ำเลยนะ นู่น เป็นบ้านเป็นหลังนะ เออ แล้วก็มี ลาน ตั้งแคมป์ด้วยตรงนี้ได้วิวสวยเลยอะ สตาร์วิวอะ อืม อ๋อ ไม่ใช่อ่ะ อันนั้นคือมังคุดเจริญฟาร์มนะฮะ ที่พักเราเองค่ะ เราจำตรงนั้นได้ แล้วลงตรงไหนเนี่ย อ๋อ ลงตรงนี้นะฮะ มังคุดเจริญฟาร์ม ที่พักเราเองนะ ไอ้ที่เราเห็นสวยๆ มองดูเหมือนมันแหลมๆ มันคือ มันคือที่พักของเราเองนะฮะ เนี่ย ถูกหรือเปล่า เข้าถูกหรือเปล่า ไม่รู้ เข้าไปดูก่อนนะฮะ เราก็มองเห็นอยู่ติดน้ำเลยนะ เราก็นึกว่าเป็นที่อื่นนะฮะ ก็อ่านดูเป็นสตาร์วิว พอเรามองดู เออ มันก็เป็นที่พักเราเองเนี่ย เราพักหลังมุมนะคะ มันมีอยู่สามหลังนะ ที่เห็นอยู่ไกลๆอ่ะ มีบ้านอยู่สามหลังนะฮะ มังคุดเจริญฟาร์ม อ๋อ แล้วอยู่ข้างกันก็มีโดมด้วยนะฮะ มีโดมริมน้ำด้วย ฝั่งขวามือนะฮะ เราขอจอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินชมนะฮะ เมื่อกี้เราลงไปแล้ว เราเจ้าของเขาเดินมาหาแล้วนะฮะ เขาบอกว่าของเราถ้าเป็นบ้าน เราจองเป็นบ้านนะฮะ ตรงนั้นเป็นที่จอดของคนที่เขามานอนเต็นท์นะ ถ้าจองบ้านก็เข้าบ้านได้เลยนะฮะ ก็ขับรถเข้าไปจอดใต้ถุนบ้านเราเองได้เลยนะฮะ ปึ๊บ นะฮะ ได้ไหม ได้นะฮะ เรียบร้อย มาพร้อมฝนเลยนะฮะ ถึงพอดี เนี่ย เดี๋ยวพาเดินไปดูบรรยากาศของ ข้างบนนะฮะ เราสั่งหมูกระทะไปชุดหนึ่งนะ ชุดเล็กสามร้อยบาท เนี่ยบรรยากาศ เขามีบ้านสามหลังนะแบบนี้ สามารถจอดรถไว้ใต้ถุนบ้านได้นะฮะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นลานกางเต็นท์นะฮะ เนี่ยบ้าน น่าพักมาก น่ารักนะฮะ มีตู้เย็นให้นะคะ อืม มีตู้เย็นมีน้ำให้ มีไดร์เป่าผม เออไม่ใช่ มีปลั๊กไฟให้นะ กาต้มน้ำแล้วก็ที่นอนนะฮะ เนี่ยนอนดูวิวอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วมาดูห้องน้ำหน่อยนะ สูงดีนะ ไม่ติดหัวแน่นอนนะฮะ มีกระจกให้ห้องน้ำ อุปกรณ์นะฮะ อุปกรณ์เรามีอยู่แล้ว ก็ราคานะคะ ถ้าเป็นวันหยุดแบบนี้ มังคุดเจริญฟาร์มที่เป็นบ้านนะคะ ถ้าเป็นราคาในวันหยุดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ แต่เรามาคนเดียวนะ เจ้าของเขาก็ใจดีนะ เขาคิดราคาให้เราในราคาของวันธรรมดานะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ บวกกับวิวแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่พักเขาก็มีหมูกระทะให้สั่งด้วยนะคะ ชุดเล็ก สามร้อย ชุดใหญ่ไม่แน่ใจนะฮะ เนี่ยกับวิวแบบนี้เลยฝนซาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะ บรรยากาศหลังฝนตกนะฮะ อ๋อ หมอกกำลังลงเลยอ่ะ บรรยากาศสุดยอดนะฮะ หมอกกำลังก่อตัวนะ อันนี้เป็นบ้านนะ บ้านพักเขามีสามหลังนะ ตรงปกนะ ตรงนั้นก็เป็นที่จอดรถคนกางเต็นท์นะ มีห้องน้ำด้วยนะ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ เป็นจุด เช็คอินนะ เวลาที่เรามา จุดเช็คอิน แล้วก็ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ก็เขาก็แบ่งเป็น ห้องน้ำผู้หญิงสามนะ แล้วก็ผู้ชายสาม ห้องน้ำก็เปิดโอเพนแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยนะ มีไฟมีอะไรให้ เรียบร้อยนะฮะ มีอย่างละสามห้องนะฮะ เป็นห้องน้ำของจุดกางเต็นท์นะ ลานกางเต็นท์งดใช้เสียงตั้งแต่สี่ทุ่ม ไปจนถึงเจ็ดโมงนะคะ ถ้าบอกเกินสามครั้งก็เชิญออกนะ แล้วก็ข้างๆกันนี่เป็นที่พักนะ เป็นคนละเจ้ากันนะ มีเป็นโดมริมน้ำนะคะเนี่ย เนี่ยฮะ เดินไปดูหน่อย แต่เราเข้าไม่ได้นะ เพราะมีรั้วกั้นกันอยู่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลังแน่เนี่ย โอ้บรรยากาศ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ อะไรนะ เราขับเข้ามาอยู่ มันมีชื่ออยู่นะ นี่ฮะ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศของ ที่นี่ก่อนนะ ฝนซาแล้วนะ พามาเดินดูบรรยากาศของจุดลานกางเต็นท์ของเขานะ วิวสวยมาก นู้นอยู่ฝั่งไกลๆนะก็เป็นที่พักนะฮะ เนี่ยแวดล้อมด้วยที่พักเลยอ่ะ นะ ลานกางเต็นท์นะ ชิลๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูข้อมูลให้นะว่าค่ากางเต็นท์เขาเท่าไหร่นะฮะ อืม สวยมาก ดู สะพานหน่อยนะ เนี่ย โอ้ตรงที่พักที่เป็นโดมนะเขามี พายเรือได้ด้วยนะฮะพายเรือเล่นได้ด้วยนะ โทษนะคะค่าลานกางเต็นท์เท่าไหร่คะ
น่าจะคนละหนึ่งร้อยนะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ลานกางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยนะฮะ คุ้มนะคะกับบรรยากาศแบบนี้ เอาเต็นท์มาเองนะฮะ
หรือถ้าไม่ผูกเราก็ ผูกแบบนี้ได้ไหมอะก็ไม่ได้
อึ๊บ โอ้โห มีชูชีพมีเรือให้อยู่นะ
มากินด้วยกันได้นะคะ
ได้เลยค่ะ <laughs> สั่งมาแล้วค่ะ <laughs> อ่ะ มีน้องไก่ด้วยนะ เรียบร้อย นี่คือหมูกระทะ หมูกระทะนะ ชุดสามร้อยบาทก็มีชุดผักมีไข่ให้นะ มีวุ้นเส้น เยอะอยู่นะ เป็นทะเลรวมมาเลยนะ มีทั้งหมูทั้งทะเลกุ้งอ่ามีปลาหมึกปูอัดกระหล่ำฝอยนะฮะ นะ เนี่ยฮะ วิวด้านหลังสุดยอด โอเคนะสำหรับบรรยากาศของมังคุดเจริญฟาร์มนะฮะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะฮะอยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะฮะอยู่ด่านช้างสุพรรณบุรีนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ